นี่ครับ สุกแล้วครับ ผู้ใด ผู้ใดล่ะ โทษใช่ไหม ไม่มีเบอร์กับโทษนั่นดิ โทรบอกเราไปกินน้ำเนี่ย โทรบอกเรากินน้ำไหม
เธอบอกกูเด็
นี่กิ๊กผู้หมวดตัว โทรบอก
มันหลายเวอร์ชัน มันต้องตีเป็นปริศนาธรรมให้ดู น้ำแข็ง
นี่เดี๋ยวนี่ เมาไหมนี่เมาไหม
น้องอาแกนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เดี๋ยวป้าป๋าจะถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเป็นนั่นแล้ว
โอ้ซิมมันก็ครับซิมตับ
เดี๋ยวมันจะดื้อนะครับกินไก่แล้วมันมึน กินตับดื้อ
ไก่เหรอ เฮ้ย นี่มาหัว กินเลย
ใส่แขวความ
ว้า
น้องหอยลิ้นไหนเจ้าว่าเจ้าตอนนี้ ยืด ใส่แขวเจ้าลิ้นไหน เป็นงานเลย น้องอาจารย์เชียวหยังวะเนี่ย เอาหยังบ่ ติ้งตังติ้งตังติ้งตัง8 ทุ่ม
Battery is low. Please recharge in time.
เฮ้ย
นี่เขาบอกให้ใช้ทาน ทานมาพ่อทานหนึ่งไหม
โอ้หัวใจ
ทาน
บ่เผ็ดคือเอาน้อยอีกแล้ว
Battery is low.
บ่เผ็ด
Please recharge in time.
นั่นแมนกูตีออกแล้วว่า
สาว
ทานไม่พอเอาถ่านใส่มันยังไม่สุก
อะไร
เต็มเลย
พี่กินไหมปลา
ได้ แซ่บป่ะ
ครับ
แซ่บปะครับ
แซ่บครับ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แซ่บคัก แซ่บคัก
แซ่บคัก
เต็มปาก
บ่เผ็ดว่ะ ใส่ เชื่อบ่ว่ะ
บ่เผ็ดบ่สั้น
เอาอีตัว
เผ็ดกับเผ็ด
มาเริ่มมากินยัง
อะไร
รีวิว
โอ้โห ชาเขียวมาครับปาก
มาเดี๋ยวกินยังก่อน
ใช่ครับกินชาเขียวเห่ากันนะ
อะไร
พี่กินปลาไหม พี่หวัน ถ้าเธอจะมากินเราปลา ว้าว
เบาผลมา
เอา action
ไม่บนถึงเลขการเลี้ยงหลานเนาะเดี๋ยวจะพักกำกับเกียรติไม่ต้องกำกับสารกับกำกับเกียรตินะ ไม่
เป็นไงรสชาติ
ไม่ใช่ว่างที่ ไปอุ้มอยู่
มึงกล้าเห็นนะทิมหรือมึงกล้าเห็นสี
เนี่ย
มึงก็มาถาม
ถามบอกให
มึงก็มาถาม้
แจงถามอยู่
มึงเห็นหนังถามเลยเด้อ
เดี๋ยวสิถาม
ใส่ไปทางไหนวะ
อันถามเนี่ย อันมึงคือกะอะไรสุดวะเด้อ
เมื่อขายเศร้าบ้านเศร้าเมี่ยงเอา
กูได้ล่ะ
ยิน
ลองทีมคำใหญ่กู แจ็ค มึงทีมไหม
โอ้ย
นี่กินหัวมันนี่ยังพิสดาร
บ่มัก
เอา ยังพิสดารไหม
บ่มักเด้อ
บอก อ๋อเนี่ยมันมักสั
หาก่อน
นี่โอ้ยบักกันดิ กูระเก็ดมือกันเลย
ครับเลย
ใช่ไหมวะเป็นไงรสชาติ
นะครับ อันลาบ่แซ่บนี่ก็โอ้ยไม่ว่าแล้ว
น่า น่า
สิฟันนั่นแหล้ว
น่า
ผู้ใดเฮ็ด
ฝากอะไรไหมอ่ะพี่จุ๊บ
ใจเฮ็ด
ฝากอะไรนะ
ฝากอะไร
ฝากอะไรไหม โอ้ย
เขินเขินดิ
อันนี้ก็เนื้อย่างครับ อันนี้เป็นเมนูเด็ดครับมื้อนี้ ครับพอกับน้ำทั่วไหมครับคลิปหนานะครับเด้อมื้อนี้ผมจะออกสดให้เบิ่งแหละมื้อนี้
กดไลค์